การ์ตูนไทย คลาสสิก อย่าแตะหัวเสือ เขียนโดยสรเดชชาตรี นิยายภาพเรื่องนี้เขียนเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาลบหลู่ดูหมิ่นผู้หนึ่งผู้ใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ครั้งหนึ่งยังไม่นานนัก มีชายผู้หนึ่งชื่อตาลอย ผู้เมื่อย่างเข้าสู่วัยชรา ผมบนหัวก็ได้หลุดร่วงเบาบางลง จนกลายเป็นคนหัวล้านในที่สุดเฮ้ยกลุ้ม กลุ้มใจโว้ย ก็อย่างที่รู้กันว่าคนหัวล้านนั้นขี้ใจน้อย เพราะคิดว่าตนเองมีชีวิตที่อาภัพอับเฉา เฮ้ยเฮ้ยอย่ามองหน้านะเว้ย เดี๋ยวทุกมึง ฉันเปล่าคิดได้ลง กูรู้หรอกหน้า ไม่มองหน้ากูอย่างเดียว แต่เลยไปถึงหัวกูไอ้ห่ายังจะเหลือบมาอีก นี่แน่ไปไอ้อะไรวะ บัดซบ เดิมทีนั้นเล่ากันว่าตาลอยเป็นนักเลงเก่า มีนิสัยดุไม่เคยกลัวใคร เสือกไว้ผมยาวเยาะเย้ยกูอีก
แกจะบ้าแล้วตะลอย ไปทำอะไรเด็กมันน่ะ
อะชะชะอย่าอย่ายายแมนคนกำลังหงุดหงิดอย่ากวนใจ
จ้าจ้าพ่อเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ลมเสีย
แล้วเย็นนี้จะกินอะไรดีละจ๊ะ จะให้อีมาดไปหาซื้อให้
ก็ตามใจเธอจ้ะและคนก็รู้กันอีกว่าตาลอยเป็นคนประเภทโกรธง่ายหายเร็วในทันทีทันใดรีบไปรีบมาล่ะ
จ้าพ่อ
ถ้ามีไอ้หนุ่มตามรังควานรีบมาบอกพ่อ
จ้า
โอ้นั่นผกามาศลูกสาวคนสุดท้องตาลอยนี่วากึมใช่จริงด้วยพี่
ไอ้จำปาปากหวานดูมันทำ ต้องไปฟ้องพ่อ
เฮ้ยโตเป็นสาวแล้วนี่หน้าตาก็สวยบั้นท้ายก็ กูอยากเป็นลูกเขยตาลอยแล้วสิ ฮะ พี่จำปาก็รู้นี่ ตาลอยอ่ะดูยังกระเสือใครเข้าใครได้ที่ไหนอ่ะเฮ้ยเราก็ต้องรู้สิว่าเกิมคนหัวล้านน่ะโมโหง่ายทุกคนมันก็ต้องเข้าให้ถูกทางสิวะเชื่อฝีมือพี่สิ <laughs> จำปาได้ชื่อว่าเป็นหนุ่มเจ้าชู้ที่ช่างพูดช่างจาไพเราะสนอหู ยกยอปอปั้นผู้อื่นเป็นที่หนึ่งจนมีฉายาว่าจำปาปากหวาน เหล้าพระเอกกึมเนี่ยอร่อยที่สุดเลย <laughs> แต่ก็รู้กันอีกว่าจำปาเป็นคนประเภทปากหวานก้นเปรี้ยวหาความจริงใจไม่ได้ <laughs> ไอ้โง่กึมกูหลอกกินฟรีหรอกเว้ย <laughs> พูดถูกใจ นั่นมาแล้ว เย็นนี้ทำอะไรกินจ้าคนสวย
ไม่สนหรอกเชะ
เดี๋ยวเย็นนี้พี่ไปกินด้วยนะครู่ต่อมา มันกล้าแซวลูกกูไอ้จำปามึง แย่แล้วพี่ ตะลอยมา ฮะไอ้จำปามึงเจ็บโอ้ พ่อท่านเชิญเชิญ นั่งพ่อนั่ง ฉันมีข่าวดีมาบอกพ่อเหรอเขาว่ามียาดีนะพ่อยา อะไร ก็ ขอโทษนะพ่อเขาว่ามีสมุนไพรที่ทำให้ผมขึ้นดกดำนะพ่อฮะเฮ้ยจริง จริงหรือวะฉันเอาหัวเป็นประกันเลยพ่อเขาว่าได้ผลดีจริงๆนะ กูละเชื่อเลย พี่จำปานี่ยอดคนจริงๆ มีขายที่ไหนวะบอกพ่อทีมันเป็นสมุนไพรของทางเหนือจ้ะถ้าพ่ออยากได้อะฉันจะสั่งซื้อให้ด่วนเลยสั่งมาเลยราคาเท่าไหร่พ่อก็สู้ ได้เลยพ่อ และแล้วตาลอยก็ร่วมวงเล่ากับสองหนุ่มพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติ ใครๆก็รู้ว่าพ่อน่ะคนจริงอยู่แล้วอ่ะ ทุกวันนี้เขี้ยวเล็บก็ยังคมอยู่นี่ พูดถูกใจ เฮ้ย ตาลอยทำไมอารมณ์ดีขนาดนั้น สงสัยหลงลมปากไอ้จำปาแง่ๆเลย เอา นี่เงิน200ไปซื้อเหล้ามาอีก2 ขวดเลยกึมพ่อเลี้ยง โอ้โห จ้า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 จนกระทั่ง โชคดีนะพ่อ ถามหน่อยแต่พี่เรื่องสมุนไพรผมดก มีจริงๆเหรอ เดี๋ยวกูจะพาไปขุดรากไม้ในสวนไม้แก อ้าว ตอนสายวันต่อมา
ตะลอยตะลอยตื่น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 ลูกลูกลูกหน่อยแน่เขาลือกันทั่วบ้านว่าแกหลงคารมไอ้จำปาปากหวานซื้อเหล้าเลี้ยงมันตั้ง200จริงไหมเนี่ย
ก็ฉันอยากกินเองไปเกี่ยวอะไรกับไอ้จำปา
ไม่เกี่ยวเหรอก็เขาว่ามันคุยว่าหลอกกินเหล้าตะลอยหัวล้านได้อะ
ฮะ และแล้วไอ้จำปามึงตายเฮ้ยสวยแล้ว ฉันสั่งยาให้แล้วนะพ่อไม่เกิน7 วันพ่อต้องได้ยา แล้วพ่อจะแบกขวานไปตัดไม้เหรอ ให้ฉันช่วยไหม ก็ เห็นเองผ่าฟืน ขวานพ่อคมกว่าพ่อยกให้วะ ฮะ จ้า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  ดูเขา เวลาต่อมา จริงเหรอพี่จำปา มึงก็ดูสินั่นไงขวาน แล้วเรื่องตะลอยให้ขวานคนปากหวานก็รู้กันทั่ว โอ้ยโอ้
โอ้ยน่าขำโว้ย
แทนที่จะได้ฟันหัว กลับเอาขวานไปให้เขาอีก
เสือเก่าแต่อ่อนไหวง่าย
ขำว่า โอ้กูอยากจะขำตะลงแน่
ไอ้เจ้าป่ามารู้สิ ว่าคนหัวล้านต้องการอะไร <laughs> ในที่สุดก็ถึงหูตาลอย
มันว่าแกโง่
มันปากหวาน กูก็รู้ คราวนี้ กูต้องไม่หลงลมมัน กูต้องมีสติ คิด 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 กูต้องล้างอาย คิด คิด และแล้ว ไอ้เจ้าป่ามึง เฮ้ยเอากูแน่ พ่อ นึกถึงผมที่ดกดำ ฉันตื่นเต้นกับพ่อจริงๆอ่ะ อีกไม่กี่วันแล้วพ่อมึงพูดอะไร กูไม่ได้ยินว่ามึงพูดอะไร ปากหวานอีกใช่ไหมมึง กูไม่ได้ยินว่ะ ไม่ได้ยินเลย เพราะกูเอาสำลีอุดหูไว้ว่ะ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังช่องการ์ตูนไทยคลาสสิกฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องใหม่ๆขอบคุณครับ